ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้คุณลูกค้ามาติดต่อเรื่องอะไรคะ
ก็วันนี้จะมาดูรถค่ะ
ค่ะ ดูรถรุ่นไหนดีคะวันนี้
ก็อยากได้เป็น เอ็ม จี ห้า นะคะ
แล้วไม่ทราบว่ามีเซลล์ท่านไหนดูแลอยู่ไหมคะ
ก็ยังยังไม่มีเลยค่ะ
ค่ะ ไม่ได้นัดใครเลยเนาะ
ค่ะ
ค่ะ งั้นเชิญด้านในนะคะ ลูกค้านั่งนะคะ ไม่ทราบว่าคุณลูกค้าจะรับน้ำอะไรดีคะ ชากาแฟหรือน้ำเปล่าคะ
เอาเป็นน้ำเปล่าดีกว่าค่ะ
ได้ค่ะ สักครู่นะคะ น้ำเปล่านะคะ
ค่ะ
เอ่อ ขออนุญาตสอบถามนะคะ คุณลูกค้าซื้อชื่ออะไรคะ
ซื้อรุ่งค่ะ
อ๋อค่ะ อันนี้เป็นเซลล์นินานะคะ ที่ปรึกษาการขายกรนรานะคะ อันนี้เป็นนำบัตรเนาะค่ะ
ค่ะ
วันนี้คุณลูกค้ามาดู เอ็ม จี ห้า เนาะ ไม่ทราบว่าดูรุ่นไหนคะ
ก็จะเป็นรุ่นท็อปนะคะ
ได้ค่ะ งั้นเราเดี๋ยวเราไปดูรถเลยเนาะ
ค่ะ
ค่ะ เชิญทางนี้ค่ะ เดี๋ยวนินาจะอธิบายในส่วนของตัวรถภายนอกนะคะ ให้คุณลูกค้าลูกค้าทราบนะคะ เอ่อ เอ็ม จี ห้า จะมาพร้อมกับโลโก้นะคะ เป็นโครเมียมกระจังหน้าที่เป็นโครเมียมสีดำนะคะ เอ่อ ดีไซน์ ทรงสปอร์ตนะคะ ในส่วนของไฟนะคะก็จะเป็น แอล อี ดี นะคะ เพิ่มความส่องสว่างในเวลากลางคืนนะคะ
ค่ะ
ในส่วนของล้อนะคะก็เป็นล้อแม็กนะคะ เอ่อ ขนาด สิบเจ็ด นะคะ ทีนี้เราก็มาดูในส่วนของกระจกนะคะ ในส่วนของกระจกนี้จะมีกล้องเอ่อมองรอบทิศนะคะ สามร้อยหกสิบ องศา แล้วก็มีไฟเลี้ยวที่เป็นไฟ แอล อี ดี นะคะ เพิ่มความโฉบเฉี่ยวนะคะ แล้วก็มีระบบของ Blind Spot Warning นะคะ เตือนจุดอับสายตานะคะ ทีนี้เราก็มาดูในส่วนของกุญแจนะคะ กุญแจของ เอ็ม จี ห้า จะเป็น Smart Keyless นะคะ คือเราสามารถ กดตรงปุ่มนี้ได้เลย
อืมค่ะ
หรืออย่างในส่วนของระบบ Smart Keyless เนี่ย สัญญาณได้ถึง หนึ่งจุดห้า เมตรค่ะ เดี๋ยวก็มาดูภายในกันนะคะ
ค่ะ
เชิญลูกค้านั่งค่ะ
ค่ะ
พวงมาลัยของเรานะคะ จะเป็นหุ้มหนังพร้อมด้วยระบบมัลติฟังก์ชันนะคะ ปุ่มในส่วนของด้านซ้ายนะคะ ก็จะควบคุมในส่วนของจอนะคะ แล้วก็ปุ่มในส่วนของด้านขวาก็จะควบคุมในส่วนของตัวเรือนไมล์ค่ะ นะคะ ส่วนเบาะหนังของเรานะคะ คุณลูกค้าเบาะเบาะของเราจะเป็นเบาะหนังพอมาพร้อมกับ ระบบ ปรับเบาะไฟฟ้านะคะ ปรับได้หกทิศทางนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ เอ็ม จี ห้า ทุกรุ่นนะคะ จะมาพร้อมกับปุ่ม Push Start นะคะ ในส่วนของข้างล่างตรงนี้จะเป็นปรับกระจกมองข้างนะคะ ปรับได้ตามระดับที่ลูกค้าต้องการนะคะ แล้วก็ ในส่วนข้างล่างนะคะ ตรงนี้จะเป็นปุ่มเปิดฝาถังน้ำมัน ส่วนตรงนี้จะเป็นเปิดกระโปรงหน้านะคะ มาดูในส่วนของด้านข้างนะคะ อันนี้จะเป็นปรับกระจกไฟฟ้านะคะ ในส่วนนี้ปรับกระจกไฟฟ้า และที่สำคัญนะคะ มาดูตรงนี้ค่ะ เวลาคุณลูกค้าขับรถใช่ไหมคะ ลมยางจะอ่อน คุณลูกค้าสามารถมาดูตรงนี้ได้เลย ว่ารถของคุณลูกค้าสามารถเติมลมได้ระดับไหนนะคะ ตรงนี้จะเป็นมาตรในส่วนของลมยางค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูห้องโดยสารกันนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องผู้โดยสารกันนะคะ
ค่ะ
ในส่วนของห้องผู้โดยสารนะคะ มาพร้อมกับเข็มขัดนิรภัยนะคะ ทั้งหมด สามจุดสาม ที่นั่งนะคะ แล้วก็ มีแอร์หลังนะคะที่มาพร้อมกับที่เสียบสาย ยู เอส บี นะคะ เพิ่มความสะดวกสบายให้กับผู้โดยสารด้านหลัง ในส่วนของเบาะที่นั่งด้านหลังนะคะ จะมี ปุ่มสำหรับคาร์ซีทนะคะของเด็กนะคะ ปุ่มนิรภัยของเด็ก นอกจากนี้นะคะ ในส่วนของด้านหลังเบาะจะมีที่เก็บเอกสารด้วยค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ ท้ายรถกันนะคะค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านหลังนะคะ ด้านหลังนะคะ ก็จะมีเซ็นเซอร์ถอยนะคะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์เซ็นเซอร์ถอย สาม จุดนะคะ แล้วก็ยังมีกล้องมองหลังนะคะ ในส่วนของ ห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายนะคะ ก็กว้างขวางมาก สามารถบรรจุสัมภาระได้เยอะนะคะ พร้อมกับ เบาะนะคะ ด้านหลังเราสามารถพับได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ มาพร้อมกับอุปกรณ์ปะยางฉุกเฉินนะคะ เนี่ยค่ะ เวลาที่เราเดินทางไปในพื้นที่เปลี่ยวหรือเกิดยางแตก หรือว่าลมยางรั่ว เราสามารถใช้อุปกรณ์นี้ในการปะฉุกเฉินก่อนที่จะไปถึงร้านซ่อมได้ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเบาะปรับได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี้เป็นยังไงนะคะ
ได้ค่ะ
นี่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันนะคะ มาดูในส่วนของที่นั่งฝั่งผู้โดยสารกันนะคะ เชิญคุณลูกค้านั่งค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวดินาจะไปนั่งฝั่งตรงข้ามของคุณลูกค้านะคะ
ได้ค่ะ
ขออนุญาตนะคะ ในส่วนของห้องโดยสารนะคะ ภายในจะมาพร้อมกับถุงถุงลมนิรภัยทั้งหมด หก จุดนะคะ ก็คือจุดด้านหน้าในส่วนของคอนโซลนะคะ แล้วก็อยู่ที่ ที่นั่งสองสองฝั่งด้านหน้านะคะ ทั้งผู้ขับและ ผู้โดยสารนะคะ แล้วก็อยู่ที่ บริเวณด้านข้างที่เป็นถุงลมม่านนิรภัยนะคะ อยู่ที่เสา A และเสา B ค่ะ
อืมค่ะ
ค่ะ ทีนี้เราก็มาดูในส่วนของระบบ ขับเคลื่อนนะคะของ เอ็ม จี ห้า จะเป็นระบบออโต้เกียร์ ซี วี ที นะคะ ซึ่งตรงจุดนี้เนี่ยระบบเกียร์เนี่ยเราสามารถเปลี่ยนเป็นระบบ manual ได้โดยการเพียงแค่ผลักมาด้านขวานะคะ มาพร้อมกับ เบรกมือไฟฟ้านะคะ ในส่วนของหน้าจอนะคะ จอตรงนี้จะเป็นจอขนาด สิบ นิ้ว ที่เราสามารถ ควบคุมจอได้ทั้งหมด สาม ระบบด้วยกัน ก็คือระบบสั่งงานด้วยเสียงนะคะ อย่างที่สองก็คือเราสัมผัสหน้าจอได้เลย และอย่างที่สามนะคะ ก็คือควบคุมผ่านโทรศัพท์มือถือของลูกค้านะคะ
ค่ะ
ในส่วนต่อมา ก็จะเป็นในส่วนของ sunroof นะคะ sunroof เนี่ยจะมีม่านนะคะ ลูกค้าสามารถใช้มือเปิดม่านได้เลย หลังจากนั้นเราก็กดปุ่มตรงนี้ค้างไว้นะคะ sunroof ก็จะเปิดได้เลยค่ะ เรามาดูในส่วนของจุดสุดท้ายกันนะคะ ในส่วนของจุดสุดท้ายเรามาดูกันตรงเครื่องยนต์นะคะ ในการเปิดฝากระโปรงนะคะ สังเกตจากตรงโลโก้ของ เอ็ม จี ขึ้นมานะคะ แล้วก็สอดมือเข้าไปผลักไปด้านขวานะคะ แล้วก็ดันขึ้นได้เลยนะคะ ในส่วนของตรงนี้ระวังนิดนึงนะคะ รบกวนลูกค้าจับตรงนี้ เพราะว่าห้องเครื่องจะร้อนนะคะ ในส่วนของตัวเครื่องยนต์ระบบจะเป็นระบบ ซี วี ที นะคะ มาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส แล้วก็ระบบ อี บี ดี นะคะ เอ็ม จี ห้า สามารถเติมน้ำมันเบนซิน แปดสิบห้า ได้ค่ะ ใน ตอนเก็บนะคะก็ต้องจับในส่วนของฉนวนนี้นะคะ ลงมานะคะ ฝากระโปรงอยู่ระดับหน้าอกของเรานะคะ แล้วก็ปล่อยลงไปเลยค่ะ อย่างนี้เลยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะวันนี้คุณลุงทราบว่าวันนี้คุณลุงสะดวกที่จะทดลองขับดูไหมคะ
ก็สสนใจเทสได้เหมือนกันนะคะ
ได้ค่ะ
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราไปทำเรื่องทดลองขับเลยนะคะ
ค่ะได้ค่ะ